สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางร้าน warantorn จะมาเล่าเกี่ยวกับความเชื่อของการบูชาพระนเรศวร ก่อนรับชมกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ โดยความเชื่อความศรัทธาที่มีมาอย่างยาวนานนะคะ ก่อให้เกิดการสร้างรูปแทนพระองค์ เป็นรูปปั้นตามวัดวาอาราม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ หรือสร้างเป็นวัตถุมงคลที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนเรศวร เพื่อให้ผู้ศรัทธาได้บูชาระลึกถึงคุณบารมี ฐานะพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงเป็นวีรกษัตริย์ขณะเดียวกันนะคะ ก็มีคาถาบูชาสมเด็จพระนเรศวรในรูปแบบต่างๆ โดยหนึ่งในนั้นนะคะ คือคาถาอัญเชิญสมเด็จพระนเรศวรมหาราช คุ้มภัยประทานลาภ บางแห่งใช้คำว่าให้ลาภนะคะ เป็นคาถาที่ใช้สวดบูชาพระนเรศวร คาถาอัญเชิญสมเด็จพระนเรศวรมหาราช คุ้มภัยประทานลาภสามารถสวดได้ทุกวัน โดยเฉพาะหากต้องเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ควรกล่าวอัญเชิญพระองค์ไปด้วยทุกครั้งค่ะ และทางร้าน warantorn นะคะ ได้เปิดให้บูชา พระนเรศวรรางปืน ขนาดความสูง ห้า เซนติเมตร เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงชุบทอง และเนื้อทองแดงชุบสังกษัตริย์เงินทองนาคค่ะพระนเรศวรรางปืน เนื้อมวลสาร พระนเรศวรรางปืนรุ่นนี้นะคะ ได้ทำพุทธาภิเษกที่วัดเขาลังพัฒนา อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีค่ะ พระนเรศวรมหาราช ปลุกเสกโดยพระครูสถิตธรรมยาน เจ้าอาวาสวัดเจดีย์คีรีวิหาร ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ พระนเรศวรหน้าตักสามนิ้ว แร่น้ำพี้ โดยทางร้านนะคะมีเปิดให้เลือกบูชาด้วยกันสามสีค่ะ มีสีแร่ธรรมชาติ สีทอง และแบบแต่งองค์ค่ะ พระนเรศวรหน้าตักห้านิ้วแร่น้ำพี้ ทางร้านมีให้เลือกบูชาพระนเรศวรหล่อจากแร่น้ำพี้ สีแร่น้ำพี้โดยธรรมชาติค่ะ องค์สีดำ การแต่งนี้นะคะจะใช้สีดำ เป็นสีดำเงาค่ะ และองค์สีดำด้าน พระนเรศวรหน้าตักสามนิ้วแร่น้ำพี้ และพระนเรศวรหน้าตักห้านิ้วแร่น้ำพี้ของทางร้าน warantorn นี้นะคะ สร้างจากมวลสารศักดิ์สิทธิ์เก้าอย่างค่ะ คือหินเพชรเงินทองนาคค่ะ ความเชื่อจะช่วยให้โชคลาภและร่ำรวยเงินทองค่ะ ไม้พญางิ้วดำ ความเชื่อเด่นทางด้านมหาอุดคงกระพัน แคล้วคลาด โชคลาภเมตตามหานิยม ป้องกันคุณไสยมนต์ดำ ไม้กลายเป็นหิน ความเชื่อมีตบะเดชะทางด้านอำนาจแคล้วคลาดปลอดภัย ความเมตตาและโชคลาภค่ะ เพชรหน้าทั่งจะให้โชคลาภเด่นทางด้านค้าขายป้องกันภัยต่างๆ แก้วโป่งข่าม ความเชื่อ ป้องกันภัยคุณไสยมนต์ดำ เปลี่ยนจากสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี และดูดทรัพย์จะช่วยดูดโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ความร่ำรวยมาให้แก่ผู้ครอบครองค่ะ ไหลดำไหลเขียว ความเชื่อนะคะ จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ให้มีความเจริญมั่นคงก้าวหน้าค่ะ อีกทั้งยังสามารถดูดพิษของแมลงได้ แก้ของร้อนเป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองบูชาค่ะ รังปลวกกลายเป็นหิน ความเชื่อในการบูชานะคะ จะให้คุณทางด้านสะสมทรัพย์ ให้พอกพูนขึ้นและน้ำพีนะคะ ความเชื่อคือสามารถล้างอาถรรพ์ป้องกันภูตผีปีศาจมนต์ดำต่างๆได้ค่ะ คาถาบูชาพระนเรศวรนะคะ ให้ตั้งนะโมสามจบค่ะ ระลึกถึงองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ แล้วกล่าว อิติจิตตัง เอหิ เทวตาหิ จะมหาเตโช นะระปุชิโต โสระโส ปัจจยาทิปตินะเลโส จะมหาราชา เมตตา จะกะโรยัง มหาลาภัง จะทาโสถี ภวันตุเม และหากท่านใดนะคะ สนใจบูชาพระนเรศวรรุ่นต่างๆนะคะ ของทางร้าน warantorn นะคะ สามารถเข้าชมดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยค่ะ ทางเรานะคะได้ใส่ไว้ให้ท่านแล้วนะคะ ที่ใต้คลิปเลยค่ะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะ ได้ทาง ไอ ดี ไลน์ และช่องทางที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือท่านใดนะคะ สนใจเยี่ยมชมบูชาวัตถุมงคลของขลังอื่นๆ ของทางร้าน warantorn นะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของทางร้านได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ